สวัสดีค่ะ พ่อใหญ่พริกเรารัดเข็มขัดเนาะเราย่านเราตกเนาะ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่พังปีใหม่ Channel
คือเอาไอ้คนเกาะมันบ่
แม่นค่ะเอาไว้คนเกาะ
ลงน้ำก็นอน ปีนซ้ายปีนขวาได้มีแห้งเนาะ
แดดแห้งไปต้นน้ำไป
ยามันสิฮอดแม่บ่
<laughs> ไปต้นน้ำเด้อเฮาแล้วก็ไป ให้ว่ายน้ำแข่งกันเฮาไปนั่งรับถาเอาอยู่ฟังทางพุ่น ว่าไผสิฮอดอันนี้ก่อนกัน
ยาของแมรี่
จ้า
ยาแมรี่แม่แอนแม่หนึ่งอีหยังเพิ่นเฮ็ดบุญยาอันให้ ช่องที่บ่ใครมี FC อีหยังน่ะอันทั้งนี้ก็ FC ก็มีแต่ว่าเฮาก็ปันกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่สาวสุดที่รักของมิ่ง
<laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มันหวานเลยมันหวานเสียงมันหวาน
ใส่เสียง
ตีหูเลยเป็น
เสียงอะไรลูก
เสียงอยู่สายเสียง
เสียงด้วย
ยาละหารไส้
เสียง เออ
เสียง
เออ ขอบคุณค่ะ น้องเพิ่งกระจกปาก เตรียมตัวไปเดินออกกำลังกาย
ถอยก่อน
เขาไปถูต้นไม้พี่ปียับออกแต่เนี่ย ต้นไม้ค่าใครอย่าเตะ <laughs>
เอาลูกเอา เอา
พี่ปีก็ไล่ละได้นั่นครึ่งหนึ่ง <laughs>
เอา
มันตับแก่
หูห่อนอีหลี
นอนมันอยู่
เขาปิดเทอมแล้วเด็กนักเรียนหลงมาแต่ทางใดวะ มันไปเข้าข่ายหลงหมู่บ่นี่
ลูกเสือเขาขึ้นรถประทันหมู่
สงสัย
ขึ้นรถ เอาลูกเอา
ขึ้นรถบ่ทันหมู่ว่าซั่น
ขึ้นรถไม่ทันเพื่อน เพื่อนกลับบ้านหมดเลย
โอ้ยอยู่บ้านใดเนาะบัดนี้บักหลาผู้ใดล่ะสิไปส่ง <laughs> ว่าไงเสม
บล็อกเล็กขาง
ไปส่งบ่
มาหน่ะพวกมา
ว่าไงเสมไปส่งบ่ ขันอาสาไปส่งบ่นี่
มานี่มา
<laughs>
เอาพุ่นเย็น
มันย้อนแสงจ้ะมันย้อนแสงจ้ะ นี่หน้าบ้านนี่มันสวยๆนี่เห็นบ่นี่ นี่หันมาทางหน้าบ้านนี่สวยๆนี่ ตูดตูดตูดโอ้โหโอ้โหพุดอะพุดอะพุดอะ โอ้ย action action อย่างรอเลย
ไปไปตามมาพี่ไป
ไปทางไหน โง่ขึ้น ไป
มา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 
อาบน้ำไม่ย่างข้าวเดี๋ยวตอนตัวเดี๋ยวก็ห้อนอีก
ไป
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ไปย่างบ่เก้านิ้ว
<laughs> เก็บแน่สากนั่น อยากอายคนแน่ มายามใดก็พกมานำยามนั้นนะโลดเนาะ <laughs> โชว์แท้เนาะ พุ่น
มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ เอิ้นผู้บ่าว
บั้นท้าย บั้นท้าย อวบๆ อันๆ นะคะ มาแล้ว มาแล้ว แม่กับลูกทักทายกันแล้ว สิไปนำลูกติ ไปนำลูกติ
หางดีเพิ่นไปเล่นน้ำมาแล้ว
ไปเตรียมพร้อมแต่งงานสงกรานต์
โตดำ เจ้าก็คือคนท้องอยู่บ่เซาเนาะคุณนาย ทำไมเจ้าสิออกอีกตัวหนึ่ง อีกคู่หนึ่ง
โอ้ สิสูงท่อพีแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว แต่เล่น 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 แต่
เฮ้ย บ่ต้องแต่ง
ย่านบ่ทันน้องเนาะ
เดินเลยพุ่น ชิดขวา
<laughs> ทางยิ่งแต่แคบยิ่งก็แง่กันอยู่ติ ทางบักยางกว้าง ยังมาแหย่กันยางอยู่ โอ้ยเนาะ
พี่ปีพาออกก่อนล่ะ
พี่คันให้พี่ปีออกก่อนละจวดอย่างเดียวเด้อพี่ปีนี่เด้อ
พี่ปีตกเลย พี่ปีตกเลย ใช่ปะ
เบรกก็ได้บัด
เบรกเฮ็ดหยัง ย่างแวอีกแล้ว ไอ้อยากกินหญ้าต้นนั้นละวะ นั่นหญ้างามเด้นั่น เห็นบ่นี่ หญ้าบักอย่างงาม เคยแว เคยแว เคยเลี้ยว เห็นบ่
ย่างสองคนติดถนนนะลูก
<laughs> ไปแล้วพุ่น แวะข้างทางละมิ่งเอ้ย อย่าไปดึงผักชะอมเด้อ เป็นลมตึงเลยได้ แฮงแต่แดดฮ้อนบัดนี้ แม่น
ยังว่าเมียเขาใส่เหล็บใส่ทอง เมียผู้ข้าใส่ตะปายผูกแขน
ใส่ตะปายผูกแขน
กินหยังก็บ่ได้ ติดสบู่ใส่มือ ผักกะแยงก็บ่ได้
กินหยังก็บ่ได้
หอมห่อก็บ่ได้
เออ กินหยังก็บ่ได้ ติดบุญหมดสิ
มีแนวกินได้ สบู่หมด
อันครบแต่งกับเจ้าแม่นเนาะ
เอา
ให้ก่อน เพิ่นมักแวะตัวมีสายแวะ เออ นั่นล่ะ
เพิ่นมาเพิ่นแวะตัว
ประท้วง
สายนี่เพิ่นแวะดีคือหยังนี่ตัว
มา มา มา
ลำเห็นบ่เนี่ย
เอา อย่าถอนฮากมันออกมาเถาะ เอาไปให้มันป่งใหม่ มางวดหน้าสิได้มากินใหม่
สายไฟตัวนี้รถสูงเลื่อนต่ำเลย นี่แหละ
ชุดพี่ดิวติละนี่
แม่นจ้ะ ตั้งแต่สมัยเขาพุ่นละ
กางเกงข่อย กางเกงมันก็ใส่ได้ คิดว่านี่
ข่อยลิตน ข่อยสิลิตนเสื้อ หรือข่อยสิลิตนพุงดีวะ
อย่าไปอยู่ใกล้เด้อ ดุมสิเดียดใส่ถุงตาเด้อ
<laughs> กระดุมเม็ดเทิงติ
ไปโรงเรียนนี่ ไปกินแต่นมคุณครูแล้วนี่
แม่นบ่ ย่านอยู่ดอกเด้อ สงสัยไป
กินนมคุณครูบ่ได้ติ
ไปซอกหานม หาแต่นมครูหื้อใดบูไปโรงเรียน
กินนมคุณครูไหม
อันนี้ต้องถามคุณครูก่อน
คุณครูสอนนิดหน่อย มีแต่ครูอายุหน่อยๆ แล้ววะ
โอ้ สมุนมีแต่คุณครูเด็กน้อย
เออ
ซุมื้อมีแต่คุณครูสาวตัว
คุณครู โอ้ มีแต่บอก
มีแต่วัยรุ่น วัยรุ่น
พูดคุยทักทายกันได้นะคะคุณแม่ นี่บรรยากาศยามมื้อแลงอยู่บ้านช้าง
ขนาดยามแลงก็ยังฮ้อนเลย
ตะเว็นยังอยู่สูงอยู่เลย
สิ 5 โมงเลย
ผู้ใดก็ไปดึงลงมาแน่เถิด
ไปดึงตะเว็นลงมาแน่เถิด
<laughs> ย่างออกก่อนบ่ได้เลย เพราะว่ามันย้อนแสง ตะเว็นมันอยู่เทิงฟ้าพุ้นเนาะ 6 โมงแลงเนาะ จั่งค่อยอันตะเว็นตกดิน โอ้
จะบอกว่าเด็กน้อย
แต่ว่าคันย่างกลางเว็นเฮ็ดอีหยังนี่ คราวเดียวแป๊บเดียวเลย หมดเวลา
ตีไก่ซ้ำกันแล้ว
ถ้าเบิ่งมุมนี้นะคะ เบิ่งติล่ะคุณแม่ เบิ่งหลัง
เสมอพี่แล้วพุ้น คูบหลังเขาโกงไหม มิ่งคูบหลังโกงไหม พี่ปี๊
นี่คือไผ่แก้วก็สิดีเนาะ
พี่ปีนี่เป็นแบบคล้ายๆ ตรงหลิ่วเลยนี่
ช้างป่าเพิ่นเนาะ เป็นไง
โครงสร้าง โครงสร้างยาวของพี่ปี
ย่อย ย่อย มันมีมือเศร้าสิ
<laughs> คนหือช้างน่ะย่อย คนหือช้างย่อย <laughs> แดดมันฮ้อนแน่นอน แดดมันฮ้อน คนมันก็เลยย่อย
เนี่ยคุณแม่ดูลายนี้นะคะ ดูมุมนี้ เบิ่งมุมนี้แม่เอ้ย พูดอ่ะ 2 ปี 10 เดือนกับ 7 ปี
ต่างกันลิบลับ
หัวใส่ ใส่บ่
ไปใส่กระไป ไอติมมาแล้วครับ ไอติมมาแล้ว ไอศกรีมหอมๆ หวานๆ เย็นๆ จ้า แดดร้อนๆ ทานไอศกรีมกันนะจ๊ะ พี่ปีเห็นบ่ เต็มคอกอยู่พุ่น พุ่น มิ่งไปกินหญ้าเสย
เพิ่นสายเล็มตัวนี้
พอสิอัน
เดี๋ยวให้กินก่อน
งัวตีสังกะสีเปิงมันน่ะ มีตกใจยาวเด้ เฮ้ย <laughs> ไม่หยังละพ่อใหญ่สิม
มา มา มา
ฮะ แม่นหยังขึ้นต้นยัดตะบะหนึ่ง สะเดิดอีหยัง โอ้
เดี๋ยวเห็นงัวแล้วว่าตะกี้บ่ทันเห็นงัว
เฝ้าใหญ่เฝ้าเป็นเบาค่ะเป็นว่า
แนมเห็นงัวแล้วสะเดิดยกเลยวันนี้แม่อุ้ยเนาะ
สาวค่ะอันเบาค่ะ กัน
ปีเอ้ยปี
กินหญ้าไปรีแต่ว่าสะเดือด
ย่างไปย่างมาแล้วยังไงจังหูสะเดิดปึ้ง ไปไปไปมาถึงทางโค้งแล้วนะคะ โค้งตรง
เจ้าเบิ่งเจ้าอยู่เฮียนเจ้านะ
ลานแสดงนะคะ
เล่นได้ยินฮอดเฮียนซะเดียว
เก็บวังนมไม่พอประสันมาพอตัวหน่อยก็เลยเก็บวังนมไม่พอ ให้พ่อกินนม
เป็นยังดีนิดหน่อยหลาย
บุ้ย ผายลมไหมหอมชื่นใจพี่ปีบอก
สวัสดีครับ ยังดีกว่านี้หน่อยหลาย
อย่าไปล่วงให้น้องบ่เหม็นตีเขาตดตั้งนึงนี่
ตกกระหอม
ตดกระหอม
ย่างถามผู้ใดนี่
<laughs> ย่างถาพี่ปี
วันแรกๆคือจวดสิ
เออ ไปเขาใส่หนาที่ อย่าไปตายจากของ มานี่ก็จับอยู่ใกล้เดี๋ยวมันตกใจมาเนี่ย
มาหาสาวแก้ว
นิ่งก็ย่านแล้วคุณ
มิ่งล่องเบิ้ง
ได้เนาะ
เอา3 ปีมาหา
พี่ปีบ่กล้าเลยแล้วพี่ปีนี่
จะใช่ไหม
อย่าเอาหนัก
เอ้ยเขาว่า ไปเบิ้งมิ่งไปโตนเบิ้งผุนน้ำเต็มสระเลย
เต็มสายเรียบไหม สมุนไพรบ่แม่นติ ไม่แซ่สมุนไพร
เอามาคืนเด้อคืนช่วยเลย
เฮีย
แม่มากแล้วขึ้นโซ่
เฮ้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 
ขึ้นขึ้น เร็วขึ้น
ฮัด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 
มาเลย เร็ว
ใส่ขึ้นบ่เอา
ขึ้นขึ้นเอาฮึบ
เอาขึ้นบ่เอาขึ้นค้อนน้องแก้วเบิ่งเอา
ขึ้น
เอา
ขึ้นมา
ขึ้นเบิ่ง
ขึ้น
เอาขึ้นโชว์เบิ้งนี่
ขึ้น
ขึ้นได้บ่นี่เอาเป็นบ่เป็นบ่
เร็ว ขึ้นมา เอาขึ้นเร็วฮึบ
ฮึบ
เร็ว
ตั้ง
เร็ว
ฮึบอ่ะ
ฮึบเร็ว
เอา
ฮึบขานั่น
ยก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 
ฮึบ
ฮึบอ่ะ
มา
ยกดาวบอกขึ้นเอา
กูสิยกสิยก
ห้ามยกเล่นเด้อเขียนไว้เด้อนะ ห้ามยกเล่นนะมิ่งนะ
มาดิอุ้ยมันถูกมาขึ้นได้ขึ้นขึ้น
คันนักก้นแล้วน้องแก้วเอาขาหลังขึ้นก่อนเลย
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
<laughs>
ฮึบขึ้นแล้ว
ตั้งขึ้นก่อน
เร็วขึ้นมา
เอาขึ้นเบิ่ง
เกี่ยวเนาะสูงเกี่ยวขึ้นเลยดิ
เอากันขึ้นค้อนได้นี่ก็ขึ้นรถได้แล้วเนาะเอา
ฮึบ ฮึบ
เหยียบตั้งขึ้นรถได้
ไป
ผมจะยกอย่างเดียวเลย
เลย
อุ้ยตกใจเบิด
นี่อย่างเสด็จยัง
อ่อนซ่อนขอนเนาะจะได้ไปได้มันแต่ใส่คืออุบาทอุเบียแต่
ก่อนมายังดีใต้
จังได้ยกมาได้แมคโครติ
มึงดิ
เอามิงเพิ่นใส่แมคโครยกได้มิงสิมันยกได้จังได
มึงอ๋อจงเมียง เดี๋ยวมือมันฆ่าเลยนี่ห้องอีกละ
เออ ห้องเด้อ
ขึ้น
จกไปหยังละวานั่น
ขึ้นมาเลยฮึบฮึบ
แม่ง
พี่ปีดันตูดขึ้นมาพี่ปี ดันตูดมิ่งขึ้นนะมิ่งขึ้นบ่ได้นักตูด
มาไปดิไปครับอยากก็ไปนะครับผม
แวะทักทายแวะทักทายเอิ้นทางผุนคืออยู่ดีแท้
ทั้งปีตำรวจ
โอ้ยมีคนเป่าตูดตำพ่ออยู่ดีแล้วแม่
มักบอก
เอาลงเบิ้งเช็คเบิ้งเช็คไปเบิ้ง
ผู้สาว
เช็คสาวเบิ้ง
อันนี้จุบุจุบุ
เช็คเบิ้งเช็คกัน
จุขาวจุขาว
แม่นของแท้วะ ไอ้
แก้วเป็นพี่หรือเป็นน้องก็
เป็นพี่
หุยเขาใหญ่กว่าล่ะ
มิ่งใหญ่กว่าอีก
เออ มิ่งใหญ่กว่าอีก
ตัวเมียนี่ล่ะ 3 ปีเนี่ย
เอ้ย แก้วไปนำพี่บ่
อันนี้บัดนี้ไปแต่แล้วแต่เด้อ
แก้วตาขาเลาะ
บ่ได้ย่างไว ขาย่าง
คือกันกับพี่ปี โอ้ย
เอ้ย อุ้ย ลัดหน้าพี่ไว้ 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 อยากไปนำละเด้อบัดนี้ เอา เอา เอาแล้ว เอาแล้ว ใส่เกียร์สปีดแล้ว
ไปเหมือนละวน
เออ คือพี่ปีเลยนี่ สไตล์เดียวกัน เขาไปแล้ว เขาไปแล้ว มาเด้อ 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 เดี๋ยวพี่มาหาใหม่ ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า